นางสาวอรพินทร์ เพชรทัต เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการระบบบริหารความปลอดภัย MOE Safety Center กลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 15 ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ณ โรงแรมคุ้มภูคำเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบ ทั้งระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและระดับสถานศึกษา ให้สามารถใช้งานระบบบริหารความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 15 ครอบคลุม 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง และลำพูน จำนวน 16 แห่ง แห่งละ 6 คน รวมทั้งสิ้น 96 คน ทั้งนี้ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุว่า กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก โดยต้องการให้เกิดสถานศึกษาปลอดภัย ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา
ทุกโรงเรียนต้องปลอดภัยนะคะ คือความปลอดภัยเนี่ยท่านรัฐมนตรีเราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ท่านมองด้วยว่าเป็นเรื่องของการ สร้างความมั่นคงในเรื่องของทรัพยากรของมนุษย์ อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้าอยู่บ้านปลอดภัยอย่างไร โรงเรียนต้องปลอดภัยแบบนั้นนะคะ ส่วนพอถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเราก็จะ in charge กันทันทีนะคะ จะไม่ปล่อยให้เรื่องเลยผ่านไป แก้ไขปัญหาในทันทีนะคะ อย่างที่เรามีนิยาม 3 ป อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยคือปลูกฝังป้องกันและปราบปรามนะคะ
หลังจากนี้ นางสาวอรพินทร์ เพชรทัต เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เดินทางไปให้กำลังใจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ณ โรงเรียนสันกำแพง ตามโครงการส่งเสริมความเข้มแข็งประชาธิปไตยในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการสภานักเรียน จากสถานศึกษาจำนวน 34 แห่ง แห่งละ 4 คน รวมทั้งสิ้น 136 คน การจัดการอบรมดังกล่าวข้างต้น เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งให้สภานักเรียน เสริมสร้างประสบการณ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อสรรหาคณะกรรมการนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามแนวทางและมาตรการการดำเนินงานสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ นอกจากนี้การอบรมดังกล่าวยังสามารถปลูกฝังเพื่อสร้างการรับรู้ การเข้าถึงการใช้งานระบบบริหารความปลอดภัย MOE Safety Center ภายใต้การดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อให้เกิดเป้าหมายสูงสุด คือสถานศึกษามีความปลอดภัยในทุกมิติ